อาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวดงวดนี้มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
อาครับ วันที่สามสิบเอ็ดนี่ตอนนี้เราปัจจุบันเนี่ยวันบันทึกเทปเนี่ยวันพุธที่ยี่สิบสี่กรกฎาค
อืม
มงวดที่อาชอบเลขสามสิบงวดสามสิบเอ็ดนะ
ครับ
ประจำเดือนไอ
วันวันที่หนึ่ง
อ๋องวดวันที่หนึ่งเนาะ
ใช่วันที่
งวดวันที่หนึ่งเดือนสิงหา
หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งสิงหา
ครับผม
สิงหา
สิงหา
ใช่
มีเลขอะไรในใจไหม
เอาเนี่ยเดี๋ยวจะจุดที่นี่วัดรางหมันหลวงปู่แพ้วเลย
โอ้นี่จุดที่วัดเลยนะ
จุดที่วัดรางหมันหลวงปู่แพ้วเลยเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เดี๋ยวจะบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมหยิบเนี่ยตะกี้เนี่ยเอาธูปมาเนี่ยของเอ่อ ของปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับที่ผมเอามาวันนี้แล้วเพื่อจะมาจุดตรงนี้
ครับผม
แล้วจะได้ดูว่าคราวที่แล้วโกบอยคราวที่แล้วโกบอย
โอ้โหอาคราวที่แล้ว
คราวที่แล้วโกบอย
ได้ไก่บอยพิษณุคนละสองพัน
โอ้โหสบายสบายเลยนะโอ้โหแจ่มเลยแจ่มเลย
สบายเลย แต่แต่แต่คราวที่แล้วต้องบอกนะครับอาเป็ดจิบสองหนึ่งจิบหนึ่งสองแลกกัน
ครับ ครับผม
อาเป็ดถูกน่าจะสี่ใบ
สี่ใบ
ผมถูกใบเดียวแต่ทำไมผมได้เป็นแสนก็ไม่รู้ <laughs> รักอารักอา
ครับผม ไม่รู้ โอ้ย มีความสุขมาก
อา
ก็วันนี้จะขออีกงวดหนึ่ง
ครับผม
ขออีกงวดหนึ่งตามมาดูนะอาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวด
อาเชื่อไหมคนดูเป็นล้านของอาล่าสุดเนี่ยผมเช็คเทปแล้วล้านสาม
ครับผม
งวดนี้ขอเด็ดๆสักทีนะครับ
เอาเลยนะตาม
รักชอบอะไร
ตามไปดูรักชอบอะไรนะที่ให้ไปแล้วหรืออย่างไรก็แล้วแต่ลองไปดูว่าตัวเลขตัวไหนที่เป็นมงคลที่คิดว่าใช่มันก็จะใช่นะจากอาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวด
ก่อนจะไปครับอา
นี่เลย
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่อ่านดีดีเซเว่น
ดีเซเว่น
น้ำมันสกัดเย็นเจ็ดอย่างเจ็ดดาว
เออมันดียังไงอา
ก็มันดีปวดแก้ปวดเข่าคนสูงวัยไง
ครับ
แล้วก็อย่างรุ่นบอยเนี่ยที่อยู่หน้าคอมเยอะเนี่ยออฟฟิศซินโดรมปวดคอปวดไหล่ปวดหลังปวดบดปวดทั้งขาปวดทั้งข้อลงไปร้อยหวาย
เออ ครับ
นิ้วลงนิ้วล็อกการไหลเวียนของโลหิตไม่ดี
อ่า ครับ
โคบอยตัวนี้ดีเซเว่นตอบโจทย์มากเรื่องเกี่ยวกับความดันเพราะมันมีน้ำมันสกัดเย็นจากกระเทียมน้ำมันสกัดเย็นเมล็ดงาดำน้ำมันสกัดเย็นเมล็ดองุ่นน้ำมันสกัดเย็นจากกระเทียมมะพร้าว
ฮะ
ลำข้าวแล้วงาขี้ม้อนแล้วก็อะโวคาโด
วิธีทานทานยังไงครับ
ทานสองเม็ด
ฮะ
ทานหลังอาหาร
หลังอาหาร
ใช่แต่ทานหลังอาหารนะ
โอ้ยบอยเพิ่งทานอาหารมา
มากินได้เลยแล้วแต่อย่าไปกินหลังวิหารเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมไปโน่น
กินได้เลย เนี่ยเรามาตลกซะแล้วเรากำลังจะมาขอเบอร์อยู่
ข้อนี้หนึ่งเอาสองเม็ดเลย
สองเม็ดเลยอ่ะ
ให้กินสองเม็ดให้กินสองเม็ดเลยใช่ใช่
ต้องทานสองเม็ดนะครับ อาทานทุกวันไหม
คือเม็ดก็ได้ผมทานทุกวันกินทุกวันกินทุกวันหัวเข่าดี
คุณผู้ชมครับอาเป็ดเนี่ยอายุ
ครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
เจ็ดสิบครับครับผม
โอ้โหยังเตะบอลฉิวเลย
ยังเล่นได้อยู่ยังได้อยู่สองเม็ดเลยนะ
นี่ฮะสองเม็ดนะครับ สองเม็ดครับทานเลย
สองเม็ดนะ มาเลย
อืม
นี่ ดื่มสักนิดนึงโอเค นี่เลยครับ สนใจน้ำมันเจ็ดดาวเนี่ยคือน้ำมันสกัดเย็นเจ็ดชนิดเจ็ดอย่างเจ็ดดาวอยู่ในนี้เลยสนใจทักมานะในเชิญยิ้มช็อป
สั่งที่ยังไง
เลยใน TikTok ได้เลยใน TikTok สั่งได้เลยสั่งได้เลย
สั่งได้เลยนะ อ่ะปักหมุดไว้ตรงนี้ดีกว่านะหรือใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับสั่งตรงนี้ก็ได้หรือไปไปที่ช่องอาเป็ดก็ได้
มาเลย ครับช่องอาเป็ดช่องอาก็ได้ลูกมาเลยช่องอาเป็ดเชิญอ่ะด็อกเตอร์เป็ด
ช่องอาชื่ออะไร ด็อกเตอร์เป็ด
อ่าด็อกเตอร์เป็ด
อ่าเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะครับไปติดตามช่องอาหน่อยระหว่างนี้เราไปจุดเบอร์นะครับ
มาเลย
ของดีๆต้องเก็บไว้ คัดที่ก่อน
เนี่ย
ตรงนี้นะ กิ๊กกิ๊กขอขอให้อาแบบถ่ายแบบตอนอาไหว้เว้ยอะไรหน่อย
ใช่เดี๋ยวตอนว่าเดี๋ยวตอนว่า
เอออาไหว้หน่อยอินเสิร์ตไว้หน่อย เอาไปเลย เดี๋ยวอา
ไม่ไม่ไม่ถ่ายแล้วเออเก็บแล้วก็ถ่ายนั่นแหละกัน มาโอเคเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
เอาอะไรครับไฟแช็กไฟแช็ก
ฮะ มีไหมมีเทียนไหมเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะร้อนมือ
หาเทียนนะ เน้นเลย ไทย เน้นเลย
เอาเอา
เอาไม่ไม่ได้ นะ
มีแต่คนในวงการถามว่า อาเป็ดไปเอาเลขมาจากไหนทุกคนถามกันหมด
เออ คือไม่ไม่รู้รู้สึกอย่างนั้นนะ รู้สึกว่าอย่างนั้นความรู้สึก
เออ
ขอขอ
ขอไฟ
มีไฟนั่นไหม
ขอขอไฟแช็กหน่อยครับ ขอไฟแช็กอีกทีไฟแช็กอีกที
จะได้จุดนี้ด้วย มีไฟ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชาธิราชยักษ์ขดาโอโสเวตังพุทธังโลตังโลโกท้าวเวสสุวรรณโนสักยักษ์สาธุสาธุสาธุสมหวังสมปรารถนา ทุกประการขอให้มีความสุขเดี๋ยวจะตั้ง ให้เห็นนะครับ นะครับ นี่เลย
แล้ว
มาเลยครับ ปัก
แล้ว
ก่อนเลยนะครับ
กล้อง ทำแบบทำแบบไม่ไม่ไม่เอากล้องนี้เนาะใช้ทำแบบ นี่อย่างนี้กิ๊กหาอะไรค้ำให้คนหนึ่ง มีอะไรค้ำไหม ใครมีอะไรค้ำไหม ไม่ทำ
มาเต็มเลยนี่
ครับหยุดนิดนึง
เออเจ็ดเก้าสามเลยเนี่ย
ปั๊บ เดี๋ยวคลิปมันจะเป็นงี้อ่ะ
ครับ
นี่คลิปมันก็จะ
นะ อ๋อจะลงวืดวิ่งเลยใช่ไหม
อ่า มันจะพู
อ๋อนี่ลงนี่เลยเออเออ
ด เห็นไหมมันจะทำจากเห็นไหม
เออมันจะเร็วเลยใช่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 
แล้วอาพูดไปด้วยอะไรด้วยไปด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราแบ่งกันเลยจะบอยส่ง
มาเลย มาเลยส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเลย
โอเคแล้วลงพร้อมมัน
ลงพร้อมกันเลย ลงสักวันที่เท่าไหร่เดียว สัก
แล้วแต่อาเลย
เออสักสักนี่วันที่ยี่สิบสี่ไหมลงสักยี่ ยี่
เดี๋ยวขอ
ยี่